กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ พ้อกันกับแอดเป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบหก เมษายนเนาะค่ะ สองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะล่มวีวีแต่เสาสวยมาจากหน่อยเหตุงานบ่ได้พี่น้องนะคะเหตุงานบ่ได้ กะ ก็เลยเฮ็ดลงแต่เช้าก่อนเนาะค่ะเมื่อวานนี้บ่ได้ลงสามน้อยเลยนะคะ ของน้องต้าเข้ารัวๆเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เข้า หกสามสามหกก็อยู่สองครั้งพี่น้องหนึ่งสามสามหนึ่งก็อยู่ตั้งว่าสองครั้งเข้าสี่รอบเมื่อวานเนาะค่ะ ของน้องต้าเข้าอยู่สี่รอบ แต่แอดบ่ได้ลงเลยรออัดบ่ได้ก็บ่ได้อัดบ่ได้ก็บ่ได้เนาะความร้อนสูงว่าซั่นพี่น้อง มันอากาศมันร้อนแฮงอีหลีเด้ค่ะ ก็เลยบ่ได้เอาลงให้พี่ให้น้องนะคะ ค่ะอ่าก่อนจะเข้าไปสู่แนวทางอ่าไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ขออนุญาตบาดคำเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะ อ่าคลิปอ่าใบแรกเนาะค่ะแอดจะเอา อ่าสิบบนของ ลาวพัฒนาเนาะค่ะซึ่งมันเดินต่อกันมาสี่มือ มาหลุดมือคืนวันพุธเนาะค่ะพี่น้องหลุดคืนวันพุธ แต่อ่าเพิ่งจะหลุดไปมือเดียวเนาะแอดจะเอาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะ ถ้ามันหลุดอีกเฮาก็จังว่างเนาะค่ะสูตรเฮามันมีหลายอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่า บ่แม่นว่ามีหลายสูตรหนึ่งหลุดเอาสูตรหนึ่งลงเลยค่ะแอดจะเลือกเอาสูตรที่มันเดินดีที่สุดแต่ว่า อ่าถ้ามันมากก็ดีใจนำถ้ามันหลุดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะคะ เพราะว่าแอดเองก็บ่รู้คือกันว่ามันจะมาตัวใดเนาะค่ะแต่ก็พยายามจะหาอ่าแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งหลักสิบก่อนเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวแอดจะฟันให้เนาะค่ะมื้อนี้ว่าตัวใดมันจะมา มันน่าจะมากกว่ากันเนาะค่ะ หลักสิบ อ่าสิบหน่วยบนเด้อค่ะสูตรนี้นะคะสิบหน่วยบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ อ่า เคยเดินดีๆมาหลุดซะมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่เป็นสูตรระยะสั้นเนาะค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคือการเดินของสิบหน่วยบน อ่าเดินมางวดแรกได้สี่กับแปดกับเข่าแปดงวดถัดมาได้สามกับเจ็ดกับเข่าสาม งวดถัดมาได้เจ็ดกับหนึ่งมานำกันงวดถัดมาได้ศูนย์กับสี่กับมานำกันอยู่ที่บนเนาะค่ะ อ่ามือวันพุธได้ศูนย์กับสี่หลุดนำกันเลยค่ะพี่น้องมือนี้เนาะค่ะได้เก้ากับสามสิมาบ่พี่น้องนะคะ ค่ะ สูตรนี้เนาะค่ะ อ่า งวดแรกได้เก้ากับศูนย์มาที่เก้า งวดสองมาที่อ่าได้สองกับสามมาน้ำกัน งวดสามได้หนึ่งกับสองกับมาน้ำกันที่บนเฉพาะบนเนาะค่ะสิบหน่วยบน อ่ามือวันพุธลุดน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ได้ห้ากับหกเนาะค่ะ เอาเบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะจะมาบ่ อ่าแต่ เก่ามื้อนี้จังได้กับมาแอดว่ามันชนชนทั้งบนทั้งล่างนะคะเด่นมากทั้งบนทั้งล่าง น่าจะมาให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ชนมากทั้งบนและล่าง นะคะ แอดจะเอา คู่ชุดล่างให้พี่น้องก่อนเนาะค่ะคลิปนี้ เพราะว่า อารุดเด้อค่ะพี่น้องหลังจากเดินมาเงี้ยวๆแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะให้ดูที่ หลักสิบก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแอดก็เตือนอยู่เนาะว่ามันมันเข้ามาหลายมือแล้วเนาะค่ะมันต้องมีมือรุดแล้ว หอดสเต็ปรุดแล้ว ส่วน ซี นี่เข้าอยู่เด้อพี่น้องเข้าเป็นตัวกลับ นะคะ โดดไปเปลี่ยนตำแหน่งอยู่ระหว่างเก่ากับ ซี สูตรหลักหน่วยกับเข้าแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งกับกับ ซี เนาะค่ะ อ่ามือวันพุธ หลุดเบิดเลยเนาะค่ะของเฮาว่ามีหามีสองเนาะค่ะ อ่าเบิ่งว่ามื้อนี้มันจะเดินต่อบ่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่แหละค่ะวิธีทำเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวชุดนี้แอดจะเอาลง อ่าเก้าคู่ชุดล่างจะเดินต่อให้บ่เนาะค่ะมือแรกแอดเฮ็ดได้หกแปดเก้ามาที่หก อ่าหลักสิบล่างเฉพาะล่างนะคะ งวดถัดมาได้เจ็ดเก้าศูนย์ได้เก้ามาที่หลักสิบล่าง งวดถัดมาได้สี่หกเจ็ดสี่มาที่หลักสิบล่าง งวดถัดมาเจ็ดเก้าศูนย์เก้ามาที่หลักสิบล่าง งวดถัดมาได้สี่หกเจ็ดสี่มาที่หลักสิบล่างอันนี้แถมจะซื้อดอกบ่บ่นับเนาะค่ะ งวดถัดมาเนาะค่ะหนึ่งสามสี่สี่เต้นไปอยู่ตำแหน่งอ่าหลักหน่วยนะคะ ไปแท่นเก่าไปแลกกันเนาะค่ะแต่ก็ยังผลยังออกอยู่ที่ อ่าของเฮาได้เป็นตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้เป็นตัวกลับ อ่าแต้มไว้ซะเถอะเนาะเพราะว่ามันจับคู่ได้อยู่เนาะค่ะถึงจะเป็นตัวกลับ นะคะ ค่ะงวดวันพุธที่แล้วเนาะค่ะอ่าเฮ็ดได้เจ็ดเก้าศูนย์บ่มีจักโตพี่น้อง ไปน้ำกันเบิดแอดเสียดเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เฮ็ดแล้วได้ห้าเจ็ดแปด อ่ะพี่น้องไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำเด้อค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบคิดคำนวณเนาะค่ะ นะคะ ค่ะ ตั้งหกตัวอ่าบนลาวพัฒนาเนาะค่ะมันก็มีเท่านี้เนาะค่ะตั้งหมดเลยนะคะ ค่ะหลักแสนบวกกันสองครั้งเนาะค่ะ หลักหมื่นหนึ่งครั้งเนาะค่ะหลักพันบวกกันสองครั้ง หลักร้อยบนบวกกันสามครั้งแล้วก็หลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งเนาะค่ะได้เท่าไหร่ไปบวกค่าคงที่บวกสองบวกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบบ่เอานะคะ หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งได้หนึ่งสองบวกกันสองครั้งได้สี่ห้ากับตัวนี้เนาะค่ะ ห้ากับตัวนี้ห้าสามสิบห้าได้สิบ สิบบวกห้าได้ห้า นะคะตั้งหาพี่น้อง ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดที่มาของห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ นี่คือวิธีคิดวิธีทำนะคะพี่น้อง อ่าลดไปเราสองสเต็ปเพราะว่าสลับไปอยู่ตำแหน่งแต่เราจับคู่ได้ที่ล่างเนาะค่ะ อันนี้คือที่มาของหลักสิบล่างเนาะค่ะ ไปเบิ้งหลักหน่วยล่างแล้วแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ้งเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ ค่ะมือแรกแอดเฮ็ดได้หกแปดห้า เข้าที่แปดหลักหน่วยล่างงวดถัดมาได้ห้าสี่เจ็ดเข้าที่ห้าหลักหน่วยล่าง งวดถัดมาได้หนึ่งศูนย์สามได้ที่สามหลักหน่วยล่าง งวดถัดมาได้ห้าสี่เจ็ด ได้สี่ที่หลักหน่วยล่าง งวดถัดมาได้ศูนย์เก้าสองได้สองที่หลักหน่วยล่าง งวดถัดมาได้ศูนย์เก้าสองนี่แหละที่แอดว่ามันไปเต้นสลับกันกับสี่เนาะค่ะ อ่าหลักหน่วยไปอยู่หลักสิบหลักสิบมาอยู่หลักหน่วยแทนแต่เราจับคู่ได้ที่ตัวกลับ ของเราเป็นสี่เก้านะคะแต่ผลออกเป็นเก้าสี่เนาะค่ะพี่น้อง เอางวดที่แล้วเนาะค่ะสองหนึ่งสี่เนาะค่ะพี่น้องแอดเห็นสองแอดกับ ตำแหน่งมันผิดเนาะมันไปอยู่หลักหน่วยบนไม่เอาเนาะค่ะเอาเฉพาะหลักหน่วยล่างนะคะ มื้อนี้เราเห็นแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เลขสิตองสิเบิ่นบ่ เพราะว่าบนแอดเฮ็ดกับชนกันมีคูตองคูเบิ่นรั่วๆนะคะ ข้างล่างก็คือกันพี่น้อง อ่าเป็นแนวทางที่จะเบิ่นจะหามจะตองบ่มื้อนี้นะคะ มื้อนี้แอดเฮ็ดแล้วได้เป็ดอ่าเป็ดว่าซั่นแปดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนำกันเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้นะคะ ค่ะ หลักพันบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักสิบบนหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกเก้าบวกสามเนาะค่ะ หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สองนะคะ ขออนุญาตพี่น้องค่ะ หลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้ง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกเก้าได้เจ็ดเอาแต่ปลายเด้อค่ะ <laughs> นะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบเอาแต่ศูนย์นะคะที่มาของแปดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ไปเทียบชนกันเลยที่นี่พี่น้องนะคะ ถ้ามันหลุดมือนี้ จังจะเอาสูตรใหม่ขึ้นมาเพราะว่าสูตรนั้นยังเดินไม่หลุดจับคู่เนาะค่ะ แอดเฮ็ดไว้เป็นประกบชุดกันจังสี่เป็นยี่สิบกว่าชุดพี่น้องนะคะ อ่ามื้อนั้นชนกันอยู่ที่เก้าหนึ่ง อ่ะคักแน่หลายจนแอดฟันเนาะ หลุดนี่ละคือลาวพัฒนาพี่น้องค่ะงวดงวดแรกเนาะค่ะ อ่าหลักสิบได้หกแปดเก้าหลักหน่วยได้หกแปดห้าจับคู่ได้ที่หกแปดล่าง ถัดมาเนาะค่ะเจ็ดเก้าศูนย์คือหลักสิบห้าสี่เจ็ดคือหลักหน่วยจับคู่ได้ที่เก้าห้าล่าง งวดถัดมาหลักสิบสี่หกเจ็ดหลักหน่วยได้ที่หนึ่งศูนย์สามจับคู่ได้ที่สี่สาม งวดถัดมาเจ็ดเก้าศูนย์คือหลักสิบหลักหน่วยได้ที่ห้าสี่เจ็ด จับคู่ได้ที่เก้าสี่ งวดถัดมาเนาะค่ะหลักสิบได้ที่สี่หกเจ็ด หลักหน่วยได้ที่ศูนย์เก้าสองจับคู่ได้ที่สี่สองงวดถัดมาที่แอดว่ามันสลับกันเนาะค่ะ อ่าหลักสิบที่หนึ่งสามสี่หลักหน่วยที่ศูนย์เก้าสองสลับกันแต่เราจับคู่ได้เนาะค่ะ จับคู่เข่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ค่ะงวดวันพุธเนาะค่ะ หลักสิบได้ที่เจ็ดเก้าศูนย์ หลักหน่วยได้สองหนึ่งสี่หลักหน่วยมันเข่าอยู่แต่มันไปเข่าหน่วยบนไม่เอาเนาะค่ะเฮานี่คือสูตรลางเนาะนะคะ มือนี้นะคะมือนี้หลักสิบได้ที่ห้าเจ็ดแปด หลักหน่วยได้ที่แปดเจ็ดศูนย์จะมาบ่พี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเดินต่อแอดก็จะต่อให้เลยนะคะถ้าบ่เดินเฮาก็ต้องว่างสูตรนี้นะคะเพราะว่าแนวทางของเฮามีหลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเขาอ่าสูตรห้าสิบดวงอีกห้าสิบเด้อพี่น้องนะคะสำหรับแอดเสื้อว่าจังสันเนาะค่ะค่ะจะมีไม้เห็นบ่ห้าแปดห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดแปดแปดเจ็ดมันสลับกันอยู่ในนี้ แล้วแอดจะเอาอ่า ใบสรุปลงให้พี่น้องเบิ่งสำหรับผู้ที่บ่มีเวลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้คือชุดสรุปล่างเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง ห้าแปดห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดแปดแปดเจ็ดแปดศูนย์อันนี้มันจะหลายคู่จังหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเก้าคู่ชุดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาแนวทางของแอดกับของเซียนลงเลยมื้อนั้นอ่าแอดบ่ได้ลงต้องกราบขอโทษขออภัยอีหลีเนาะค่ะ บ่ได้ลงปรากฏว่าเข่าพี่น้อง นี่ละดวงเนาะค่ะเอามือนี้เอาลงจะเข่าบ่เนาะค่ะ แนวทางก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำเด้อพี่น้องนะคะเปิดการมองเห็นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ